สวัสดีเช้าวันพฤหัสจ้ะพี่น้อง มื้อนี้อากาศเย็นจ้ะ อากาศเย็นแล้วก็มีลม วันนี้ไอดามาทำงานแต่เช้า คิดว่ารถจะติด รถก็บ่ติด เมื่อวานนี้เขาประท้วงรถก็บ่ได้ติดพี่น้อง ก็ถือว่ายังโอเคอยู่ แล้วก็ประท้วงนั่นล่ะก็ตามเคยเผาบ้านเผาเมือง โอ้ย สร้างความเดือดร้อนให้ผู้ที่แบบว่าอันนั่นล่ะก็มีสิทธิ์ประท้วงอยู่ แต่ว่าประท้วงเรื่อยหลายก็บ่ไหวจ้ะ เอะอะก็ประท้วง ประท้วงก็บ่ไหวคือกันเด้พี่น้องเนาะ ว่าบ่ ประท้วงหลายๆ ก็บัดนี้ข้าวของเสียหาย แล้วก็ภาษีก็ขึ้น ก็แม่นพวกเฮานี่ล่ะจ่ายคือเก่า นั่นล่ะ <coughs> มีแต่ประท้วงอย่างเดียวก็คือออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง เลือกผู้ที่เฮาคิดว่าแน่นอน บัดนี้คันมีผู้อื่นหลายพรรคหลายพวกเลือกหลายบ่อน มันก็แสดงให้เห็นถึงความว่าความคิดมันต่างกัน แม่นบ่ล่ะ หั่นล่ะ มันก็ อู้ จักสิจั่งใดล่ะ บ้านเมืองวุ่นวาย เว้าไปเว้ามาแล้วคิดถึงสมัยไอดายังเป็นวัยรุ่นเป็นเด็กน้อย เมื่อมาอยู่ฝรั่งเศสใหม่ๆ ชีวิตดีดีพี่น้อง แฮปปี้ดีด้า <coughs> ไปโรงร่ำโรงเรียน ไปไสมาไสสะดวกสบาย บ่ได้มีเรื่องวุ่นวายแบบสมัยเดี๋ยวนี้ พูดถึงนะ ยุคตอนที่ปี 80 ฮอดปี 2000 นี่ชีวิตดีมากๆ เลยพี่น้อง ชีวิตดีจริงๆ หลังจากนั้นมา 10-20 ปีมาหลังๆ นี่ โอ้ พวกใดที่มายุโรปประมาณ 20 ปีหลังนี่ก็ถือว่ามาในยุคที่มันแบบเริ่มจะไม่โอเคเหมือนเมื่อก่อนพี่น้อง เมื่อก่อนมานี่ โอ้ ม่วนอีหลี มีความสุขแท้ๆ ล่ะ แบบชีวิตแฮปปี้แหละ บ่ฮู้ว่าผู้ใดสิเห็นด้วยกับไอดาไหม แต่ว่าส่วนไอดาน่ะ ในความคิดเจ้าของอะเห็นแบบนั้นล่ะ ไปโรงเรียน มีเพื่อนฝูง มีกิจกรรมทำนู่นนี่นั่น ไปหั้นมานี่ก็สบาย บ่ต้องย้านนั่นย้านนี่หั้นนะ เดี๋ยวนี้เด้อพี่น้อง ขณะว่าเฮาจะแบบถ้าน้ำมันรถหมดนี่นะ จะไปเติมน้ำมันในปั๊มกลางคืนคนเดียวนี้เกิดการหวาดระแวงกลัวแบบนี้นะ สมัยก่อนนี่ อู้ เป็นวัยรุ่นนี่ กลับบ้านดึกดื่น ในรถเมโทรนี่ก็ยังโอเค มันก็มีอยู่ บ่แม่นว่ามันบ่มี แต่มีน้อยมาก ถ้าเราไปเจอสมัยก่อน ถ้าเราไปเจอแบบว่าพวกอัน ขี้ลัก ขี้อะหยังพวกนี้นะ ก็แปลว่าถือว่าเฮาซวย สมัยนี้ซวยตลอดทุกคน ถ้าว่าเฮาบ่ระวังเฮาก็เจอ ขนาดระวังก็ยังเจอพี่น้อง และโดยเฉพาะนะ ขนาดว่าเฮาเว้ากันแล้วว่าต้องให้ระวัง ระวัง แต่ถึงปานนั้นแล้วนะคะ ก็ยังมีคนแบบว่าโดนฉก โดนปล้น โดนขโมย แล้วเขาก็ได้ เวลาเขาได้แล้วมันก็เหิมเกริม ทีนี้ถ้าว่าทุกคนระวัง แล้วก็ปิกพ็อกเก็ตนี่บ่มีทางได้ โอ้ ตอนนั้นละปิกพ็อกเก็ตก็เจ๊งละ ว่างงานไปละ เพราะว่าพยายามยังไงก็ไม่ได้แบบนี้นะ ถ้าว่าทุกคนพยายามแล้วมันบ่ได้ มันบ่ได้หยังแล้ว เอากระเป๋าไปก็บ่มีเงินจักบาท บ่มีหยังในหั้น แล้วก็คิดว่าจักหน่อยปิกพ็อกเก็ตนี่ก็จะสูญพันธุ์ คิดว่าจักหน่อยปิกพ็อกเก็ตก็จะสูญพันธุ์เด้อพี่น้อง มันก็ฮอดทีมันเจ๊งแม่นบ่ล่ะ ไปลักเล็กขโมยน้อยก็บ่มีหยังแบบนี้นะ ในกระเป๋าก็ไม่มีสตังค์แบบนี้นะ กระชากกระเป๋าเข้าไปก็บ่ได้เงินอิหยังแบบนี้นะ ไปๆมาๆก็เจ๊งเองแม่นบ่ล่ะ ก็นั่นแหละพี่น้องจ๋า อันนี้ก็นั่นนะ เล็กๆน้อยๆ เพราะว่ามื้อนี้มาฮอดไวก็เลยมีเวลาเว้า สำหรับช่องยูทูบไอดานี่ก็บ่ได้ลงมาเป็นจะ 10 วันแล้วพี่น้อง ตอนนี้ไอดาเฮ็ดอยู่อัน เปิดช่องเฟซบุ๊กเพจ ก็โอเค เริ่มไปเรื่อยๆ แต่ว่าทุกอย่างมันก็ เพิ่นก็บอกว่ามาช้า แบบนั้นแบบนี้ ว่าคันเฮ็ดสมัยก่อนได้เงินหลายแบบนั้นแบบนี้ เฮานี่คือมาช้าตลอดเบาะ ในอันเรื่องอันโซเชียลนี่ เฮาก็บ่เก่งเนาะ ก็ไม่ค่อยสันทัดเรื่องนี้เท่าไหร่ค่ะ มีเวลาเบิ่งก็เบิ่งไป เห็นเขาเจ้าเริ่มเฮ็ดก็เฮ็ดไปว่า ขนาดบรรดายายๆทั้งหลายอยู่บ้านนอกคอกนาก็ยังเฮ็ดเป็นเฮ็ดได้ เฮาก็เลยอยากลองเบิ่งหั้นนะ เผื่อว่ามันได้มันผ่าน ถ้าผ่านอีหลีแล้วได้อีหลีแล้วอาจจะหยุดบ่จัก เพราะว่า <laughs> นั่นล่ะพี่น้องจ๋า นะคะ สำหรับวันนี้บ่มีหยังพิเศษจ้ะพี่น้อง ประมาณนี้นะคะ